สาธิตการต่อวงจรไฟฟ้าเครื่องปรับอากาศระบบไฟฟ้าหนึ่งเฟสบนสื่อชุดฝึกนะคะที่ได้จัดทำขึ้นมา วงจรไฟฟ้าควบคุมระบบการทำงานของเครื่องปรับอากาศมันถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ใช่ไหมคะส่วนที่หนึ่งเป็นส่วนของคอยเย็นกับส่วนที่สองเป็นส่วนของคอยร้อนทั้งสองส่วนจะมาเชื่อมต่อกันที่ terminal terminal นะคะเพราะฉะนั้นอันดับแรกนักเรียนควรจะต่อส่วนที่เป็นคอยเย็นก่อน คอยเย็นมีอุปกรณ์อะไรบ้างมีกล่องควบคุม กับมอเตอร์พัดลมคอยเย็นแค่นี้ นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเริ่ม ต่อชุดของคอยเย็นก่อนนะคะ กล่องควบคุม กล่องที่นำมาสาธิตเป็นกล่องที่ต้องใช้หลักลายสองหลัก อันดับแรกเราก็จ่ายหลักลายให้กับกับกล่องนะคะ เลือกสายไฟมาสองเส้นมีสองหลักก็เลือกสายไฟสองเส้นนะคะเข้าไปในจุดลายที่เรากำหนดไว้ จาก terminal แต่ละจุดนักเรียนต้องขันให้แน่นนะคะเพราะว่า เวลาคอมเพรสเซอร์ทำงานมันจะมีการสั่นสะเทือนโอกาสที่สายจะหลุดแล้วเกิดอันตรายได้ อ่ะเริ่มจากหลักลายลายเส้นที่หนึ่งไปเข้า หลักลายที่กล่องหลักที่หนึ่ง อ่ะลายเส้นที่สองไปเข้า หลักลายของกล่องหลักที่สอง ที่กล่องก็จะเขียนบอกไว้แล้วนะคะว่าหลักไหนลายหลักไหน นิวตัน อ่ะลายเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นสายเส้นนิวตัน กรณีที่นักเรียนมีสาย ข้างหนึ่งเป็นหางปลาอีกข้างหนึ่งไม่มีหางปลา เราจะเข้าจุดต่อสายให้นักเรียนเข้าทางด้านซ้าย ของ หัวเกลียวหรือหัวน็อตนะคะ เข้าทางด้านซ้าย แล้วก็ให้ตัวนำจมเข้าไป ซูมมาเลยครับให้ตัวนำจมเข้าไปหลังจากนั้นนักเรียนขันสายให้แน่น ห้ามให้เห็นตัวนำนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้หางปลาหรือว่าจะขัน โดย ไม่มีหางปลาทุกจุดก็ต้องแน่นนะคะและเก็บตัวนำให้หมด อ่ะไปเข้าหลักอะไรคะนิวตันของกล่อง ตอนนี้เราจ่าย line จ่าย neutral ให้กล่องเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเอากล่องมาต่อควบคุมมอเตอร์พัดลมคอยล์เย็น มอเตอร์พัดลมคอยล์เย็นก่อนหน้านี้เราได้ตรวจเช็คไว้แล้วว่าเส้นไหนเป็น run นะครับ เส้นไหนเป็น high เป็น medium เป็น low เราเริ่มจากเอา high medium low ต่อเข้าหลัก high medium ของกล่อง ที่กล่องก็จะเขียนไว้ว่าหลักไหน high อ่าเราก็ต่อเข้าไปที่ high medium ต่อก็ไปยังหลัก medium ของกล่อง low ต่อเข้าไปยังหลัก low ของกล่อง แล้วก็สิ้นสุดที่เส้น เส้น run ต่อไปยัง อะไรครับ neutral เราใช้หลัก แน่นเลยนะครับผม และเส้นสุดท้ายในส่วนของคอยล์เย็นก็คือ เส้นหลักคอม เส้นหลักคอม ที่จะไปควบคุมการทำงานของหน่วยภายนอกหรือชุดคอยล์ร้อน เราก็เสียบหลักคอมที่กล่อง แล้วก็มาเข้ากับหลักคอมที่ terminal ที่เรากำกับไว้ว่า terminal หลักนี้เป็นหลักคอม ของคอยล์เย็น ขันสายให้แน่น อ่ะคอยล์เย็นเสร็จไหมครับ เสร็จไหมอ่ะไล่วงจรอีกวงจรของภาคส่วนคอยล์เย็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปมาในภาคส่วนของคอยล์ร้อน คอยล์ร้อนเราจะเริ่มจากหลัก control หรือหลัก C หลัก C นะคะ ที่จะเชื่อมต่อมาจาก คอยล์เย็น อ่ะเส้น control เริ่มจากหลัก C หลัก control ที่เชื่อมต่อมาจากคอยล์เย็น นี่เรากำลังต่อในภาคส่วนของชุดคอยล์ร้อนนะครับ เริ่มจาก terminal นะ อ่ะ C เข้า คอยล์ของ magnetic ออกจากคอยล์ของ magnetic neutral นี่ออกจากคอยล์ขา output ของคอยล์ไปเข้า neutral กลัว neutral ที่หน้า contact ของ magnetic เมื่อออกจากคอยล์เข้า neutral contact ของ magnetic หลักนี้หรือขั้วนี้ก็ต้องเป็น neutral เราก็จะดึง neutral ให้มัน อ่ะ อันนี้เป็น neutral นะคะ อ่ะ มาเชื่อมต่อเข้ากับ neutral ที่ terminal แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็น ลายอันนี้ก็จะดึงลายจาก terminal มาให้นะคะ อ่ะอันนี้ให้เป็นเส้นลาย เดี๋ยวครูปอกสายอีกนิดนึงนะ สายเส้นไหนก็แล้วแต่ที่เราจับมาแล้วมันไม่พร้อมที่จะใช้งานนักเรียนซ่อมแซมได้เลยนะครับ เราจะได้ฝึกเวลาเราไปทำงาน เราไปเจอสายของลูกค้าที่มันชำรุดเสียหายนักเรียนก็จะได้ซ่อมแซมแก้ไขให้ลูกค้า อ่ะ ต่อเข้าหลักลาย ถ้าสายเราไม่ได้ย้ำหางปลาเราเข้าทางด้านซ้าย ของน็อตที่เราจะขันให้แน่นนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็ขันสายให้แน่น ไปเข้า หน้า contact ของ magnetic การต่อ magnetic เสร็จเรียบร้อย นะคะเริ่มจากหลัก com ขั้ว C เข้าคอยออกจากคอยเข้า neutral ดึง neutral จากหน้า contact ของ magnetic หลักนี้ก็จะเป็นสาย neutral เข้ามา อีกขั้วหนึ่งของ contact magnetic ก็จะเป็นเส้นลาย นี่ภาค input ของ magnetic นะคะต่อไปเดี๋ยวครูจะต่อมอเตอร์พัดลมคอยล์ร้อนก่อน มอเตอร์พัดลมคอยล์ร้อนมีสายไฟกี่เส้นครับ สามเส้นมีเส้น C Start แล้วก็ Run ใช่ไหมครับอ่ะ capacitor ต่อคร่อมระหว่าง S กับ R ต่อคร่อมเข้าไปเลยขั้วไหนก็ได้นะคะ อ่ะและอีกเส้นหนึ่ง สองเส้นเนี้ย เส้น C ก็จะไปเข้าลาย เส้นที่เราจ้ำจาก run ไปเข้ากาปานะคะก็จะไป neutral อืม อ่ะมอเตอร์พัดลมคอยล์ร้อนต่อเสร็จเรียบร้อย ต่อไปคอมเพรสเซอร์ เหมือนกันเลยครับเพราะเป็น capacitor run มอเตอร์ชนิดเดียวกันกับมอเตอร์พัดลม มันก็จะมีขั้ว C common นะครับขั้ว S start แล้วก็ขั้ว run เราก็เริ่มต้นจาก capacitor ต่อคร่อมระหว่าง S กับ R S R S กับ R ต่อคร่อมที่ขั้วของ capacitor สองขั้ว นะครับ แล้วเหลือขั้ว C ขั้ว C หรือ common ของคอมเพรสเซอร์ นะครับ กับขั้ว R เรามาจ้ำเอาที่ capacitor นะครับ อันนี้ R กับ C C ไปเข้า line output ที่ contact magnetic R ไปเข้า neutral เสร็จเรียบร้อย นี่เป็นลักษณะการต่อ ในส่วนของคอยล์ร้อนนะคะ ตอนนี้เราต่อคอยล์เย็นเสร็จเรียบร้อย ต่อคอยล์ร้อนเสร็จเรียบร้อย ซึ่งทั้งสองจุดเราเริ่มต้นจาก terminal ใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อวงจรของคอยล์ร้อนกับคอยล์เย็นเราจะมาเชื่อมต่อกันที่ terminal ที่ terminal มันก็จะมีหลัก line หลัก neutral แล้วก็ C หรือหลัก com ที่จะไป control หน่วยภายนอก นักเรียนก็ line neutral แล้วก็ C หรือหลัก com เนี่ยเชื่อมต่อสายเส้นนี้เข้ามาที่ terminal ในส่วนของ คอยล์ร้อน อืม โอเคนะครับ ต่อไป neutral หลัก neutral จาก circuit breaker เข้า terminal neutral ของคอยล์เย็น terminal ของคอยล์เย็น แล้วก็มาที่ neutral โอเคนะครับ แล้วก็เหลือหลักสุดท้ายก็คือหลัก control หลัก com หรือหลัก C จากคอยล์เย็น ไปเข้า terminal หลัก C ของคอยล์ร้อน เสร็จเรียบร้อย นะคะ เราก็จะได้ วงจรไฟฟ้าควบคุมการทำงานของเครื่องปรับอากาศระบบไฟฟ้าหนึ่งเฟส นักเรียนได้ทดลองตามที่ครูได้สาธิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็ off ที่กล่องควบคุมก่อนนะคะแล้วอย่าลืมที่จะมา off ที่ circuit breaker off circuit breaker เสร็จให้นักเรียนใช้ test lamp ตรวจจับไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ไฟที่เราจ่ายมายังชุดฝึกของเราเนี่ยหมดหรือยังพอหมดแล้วนักเรียนก็เริ่มถอดวงจร การถอดวงจรอย่างถูกวิธีให้นักเรียนใช้ไขควงปากแบนที่เป็น test lamp นะคะดึงสาย ในแต่ละขั้ว ในแต่ละจุดต่อออกโดยใช้ไขควงเขี่ยมันขึ้นมานักเรียนอย่าใช้มือและดึงสายนะคะถ้านักเรียนใช้มือและดึงสายเพียวๆขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะทำให้หางปลาเนี่ยหลุดหรือชำรุดเสียหายได้ถ้าวันนั้นนักเรียนไปซ่อมหรือปฏิบัติงานนอกพื้นที่และนักเรียนไม่มีหางปลาไม่มีคีมย้ำนักเรียนก็จะทำงานต่อไม่ได้นะคะเนี่ยนักเรียนเขี่ยมันขึ้นมาอย่างนี้นะคะจับแล้วก็เขี่ยขึ้นมา อ่ะถอดออกให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บสาย เก็บ สื่อการสอนชุดฝึกให้อยู่ในสภาพก่อนที่นักเรียนจะต่อให้อยู่ในสภาพอย่างนี้นะคะ อ่ะครูขอจบการสาธิตไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ